พ้นผ่านไป
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rembulan cahaya menawan menerangi kegelapan malam, bintang sinar berkelipan menghiasi cahaya rembulan. Bulan dan bintang menjadi saksi kebesaran Ilahi. Bintang-bintang bertaburan di angkasa, petunjuk perkiraan bulan. Petunjuk perkiraan bulan, bulan dan bintang menjadi saksi kebesaran Ilahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah นะครับที่พวกเราสามคนได้มายืนบนเวทีแห่งนี้นะครับ นี่นะฮะปกติแล้วทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมดีนะฮะนี่คือเพื่อนใหม่ของผมนะฮะอาจจะไม่คุ้นชินกับเวทีมากเท่าไหร่นะครับมาครั้งแรกนะฮะ ก็ สำหรับเพลงแรกนะครับที่เราได้เรียนไว้ก็คือเป็นเพลงที่พวกเราสามคนนะครับช่วยกันแต่งขึ้นมานะครับซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับก้าวเดินก้าวหน้าที่จะไปสู่อัลอิสลามโดยสมบูรณ์นะครับจะเป็นยังไงนั้นเรามาฟังกันเลยนะครับชื่อเพลงว่าก้าวเดินแห่งความสมบูรณ์ครับ
ก้าวแห่งชีวิตของมุสลิมคือวิธีแบบอย่างนบี มีแรงศรัทธา เป็นตัวนำพา ให้ชีวิตก้าวเดินด้วยสมบูรณ์ มุสลิมต้องเข้มแข็ง ทั้งกายและใจ มีความมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองมุสลิมต้องเรียนรู้ศึกษาวิชาอัลกุรอานคือหนทางแห่งชีวิตจงมีอิคลาสอยู่ในหัวใจ มันสร้างอาคลาสให้อยู่ข้างในและนี่คือการเริ่มต้นแห่งความสมบูร รณ์ ก้าวแห่งชีวิตของมุสลิม คือวิธี แบบอย่างนบี มีแรงศรัทธา เป็นตัวนำพา ให้ชีวิตก้าวเดินด้วยสมบูรณ์สร้างความรักความเป็นพี่น้องอบอ้อมอารีด้วยการตักเตือนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนดี มันสร้างความดีเพื่ออัลลอฮ์
Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. เราคือมุสลิมต้องเคร่งครัดในเวลามันฝึกฝนสร้างระเบียบให้ตัวเองอากีดะห์ที่มีต้องบริสุทธิ์และชีวิตก็จะไม่มีความทุกข์
จงมีอิคลาสอยู่ในหัวใจ
มันสร้างอาคลาให้อยู่ข้างในและนี่คือการเริ่มต้นแห่งความสมบูรณ์
ก้าวแห่งชีวิตของมุสลิม คือวิธี แบบอย่างนบี มีแรงศรัทธา เป็นตัวนำพา ให้ชีวิตก้าวเดินด้วยสมบูรณ์สร้างความรักความเป็นพี่น้องอบอ้อมอารีด้วยการตักเตือนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนดี มันสร้างความดีเพื่ออัลลอฮ์
Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar.
ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเพลงนี้นะฮะซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับก็ถอดแบบมาจากมุสลิมสิบประการนะฮะก็มีอะไรบ้างอย่างเช่นเสียสละใช่ไหมฮะก็ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับก็ เพลงต่อไปนะฮะที่พวกเราได้เตรียมเนี่ยเป็นเพลงที่เรา cover จากรอยฮานนะฮะซึ่งมีชื่อเพลงว่าฮาราปันรอมฎอนนะครับนั่นก็คือ การหวังเดือนในเดือนรอมฎอนนะครับจะหวังอย่างไรนั้นเรามารับชมกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์
Ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Selangkah demi selangkah, setahun sudah pun berlalu. Masa yang pantas berlalu hingga tak terasa ku berada di bulan Ramadan. Semula ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Puasa satu amalan sebagaimana yang diperintahnya. Moga dapat ku lenturkan nafsu yang selalu membelenggu diri, tiada henti-henti. Mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna. Ramadan. Tak ingin ku Biarkan Ramadan berlalu saja, Tuhan bimbinglah daku yang lemah mengharungi
Segalanya dengan sabar.
Ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Ku memohon pada Tuhan diberikan kekuatan. Ku merayu pada Tuhan diterima amalan.
Selangkah demi selangkah dengan rahmatmu, oh Tuhanku,
ku tempuh jua.
ครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียเวลานะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์